ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปหล่อพระ พิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโต พรหมรังสีนะครับวัดหนองตากยา เมื่อวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับผมพศสองห้าหกเจ็ด ไปเททอง หล่อพระหลวงพ่อโตร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวัดหนองตากยาตั้งอยู่ บน หนองตากยานะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับกิจกรรมนี้ ด้วยการนำพิธีการจัดงานพระอาจารย์ประสงค์นะครับผม ร่วมอนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ คณะศิษยานุศิษย์หรือนางลำ ก็ได้ลำถวาย ต่อหน้าโต๊ะเครื่องตั้งหรือโต๊ะบวงสรวง ต่อหน้าหลวงพ่อโตนะครับผม พรหมรังสีที่พิธีการจัดงานเททองหล่อพระครั้งนี้ด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ กิจกรรมพิธีงานเททองครั้งนี้ทั้งหมดได้หล่อพระ สี่องค์นะครับ สี่องค์ทีเดียวอีกองค์หนึ่งจะไปทางทิศเหนือ และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัดหนองตากยานี่แหละครับผม เดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวไทยจะไปหามา บอกรายละเอียดว่า กิจกรรมครั้งต่อไปจะเป็นงานอะไรนะครับ ชมร่วมกันครับสาธุกับนางลำที่ลำถวายหรือลำบวงสรวงแก้บนด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ เพื่อ สอบถามหรือทักทายซึ่งกันและกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีรำบวงสรวงก็จะใกล้จบลงแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพิธีการ เททองหล่อพระร่วมกันนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ พิธีเททองครั้งนี้จัดขึ้นวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมพศสองห้าหกเจ็ดนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับกิจกรรมเริ่มแล้วครับพิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับช่างได้เทน้ำทองที่หลอมเหลวรับแผ่นดวงแผ่นทองจากเจ้าภาพหรือหลวงพ่อเพื่อ เทลงแม่พิมพ์แล้วนะครับอนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับเป็นภาพประทับใจที่ หาชมได้ยากนักนะครับผมพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโตครั้งนี้สี่องค์เลยทีเดียวนะครับผม สาธุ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 ร่วมกันนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับหลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนที่จะเดินทางหลั่งไหลมาที่ลานหลวงพ่อโต พรหมรังสีที่วัดหนองตากยาแห่งนี้นะครับหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอ ท่านมากราบไหว้หรือขอพรก็จะได้รับวัตถุมงคล เป็นของมงคลพุทธคุณธรรมคุณจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับสายบุญสาธุชนญาติโยมทุกทุกท่านครับผมสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ ครับพิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีจบ สมบูรณ์ แบบทุกอย่างทุกอย่างราบรื่นแม้ฝนฟ้าจะตั้งเข้ามาก็ไม่ตกนะครับเป็นพุทธคุณธรรมคุณของหลวงพ่อโตจริงๆนะครับผม อนุโมทนาสาธุยินดีดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเพื่อสอบถามกิจกรรมครั้งต่อไป ในพิธีลานบุญของหลวงพ่อโตครั้งต่อไปนั้นจะเป็นกิจกรรมงานอะไรนั้น คอมเมนต์มานะครับไทยจะตอบคอมเมนต์และหาข้อมูลมาให้นะครับในเนื้อหาคอมเมนต์ครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วขอคำว่าอย่าเจ็บอย่าจน จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย